การทำหน้าที่รับใช้กลุ่มอำนาจนอกระบบของผู้ตรวจการแผ่นดินและศาลรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่ต้องถูกกำจัดด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยนะคะคุณบูรพาเล็กล้วนงามทีมข่าว DNN รายงานค่ะ
การที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการกับนายจิรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยจากกรณีที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมยื่นเรื่องร้องเรียนว่านายจิรายุมีเจตนาไม่สุจริตในการกล่าวหาผู้บริหารกทมกรณีการจัดซื้อจัดจ้างโครงการติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี ถือเป็นอีกกรณีที่สร้างความน่าสงสัยต่อการทำหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินเนื่องจากก่อนหน้านี้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าทำงานสองมาตรฐานมาแล้วจากการตรวจสอบจริยธรรมนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพราะการแต่งตั้งนายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่เคยขึ้นเวทีคนเสื้อแดงเป็นรัฐมนตรีแต่ไม่ยอมตรวจสอบจริยธรรมนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อครั้งแต่งตั้งนายกสิทธิ์ภิรมย์เป็นรัฐมนตรียังมีอีกกรณีที่มีภาพยืนยันอย่างชัดเจนว่านักการเมืองมีการกระทำที่ส่อขัดจริยธรรมนั่นคือการกระทำของสสพรรคประชาธิปัตย์หลายคนที่ได้เข้าแย่งชิงเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรและวันต่อมาได้ขว้างปาแฟ้มใส่นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ขณะทำหน้าที่อยู่บนบัลลังก์กรณีนี้เห็นกันจะๆแต่กลับไม่มีความคืบหน้าใดๆจากผู้ตรวจการแผ่นดินเมื่อไปพิจารณาที่มาของผู้ตรวจการแผ่นดินในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือฉบับรัฐประหารโดยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติจะพบว่าคณะกรรมการสรรหาผู้ตรวจการแผ่นดินเจ็ดคน ห้าคนมาจากสายตุลาการส่วนอีกสองคนมาจากสายนิติบัญญัติจึงเท่ากับว่าการสรรหาผู้ตรวจการแผ่นดินอยู่ภายใต้โครงสร้างตุลาการภิวัตน์หรือการให้ศาลที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนมาก้าวก่ายฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคณะกรรมการสรรหาเลือกว่าที่ผู้ตรวจการเสร็จแล้วก็ต้องส่งรายชื่อให้วุฒิสภาให้ความเห็นชอบโดยวุฒิสภาหนึ่งร้อยห้าสิบคนเกือบครึ่งหนึ่งคือสวสรรหาซึ่งคณะกรรมการสรรหาสวสรรหามีเจ็ดคนโดยมีประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นหนึ่งในนั้นจึงเห็นได้ว่าทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินและสวสรรหามีหน้าที่แต่งตั้งกันเองไปไปมามาและที่สำคัญที่สุดคือไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน นอกจากผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นอีกองค์กรที่ถูกตั้งข้อสงสัยในการทำหน้าที่ ล่าสุดคือการรับคำร้องเพื่อตรวจสอบว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยรัฐสภาขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ ในเรื่องนี้อดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ออกมายืนยันเจตนารมณ์ของมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่หยิบยกมาจากมาตรา หกสิบสาม ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องโดยไม่ผ่านการตรวจสอบของอัยการไม่ถูกต้อง และเข้าข่ายกระทำการล้มล้างรัฐธรรมนูญเสียเอง จึงเห็นได้ว่าการทำหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินและศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นการรับใช้กลุ่มอำนาจนอกระบบเพื่อมุ่งหวังโค่นล้มพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ซึ่งหนทางเดียวที่จะจัดการปัญหานี้ได้คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยเพื่อกำจัดเครื่องมือเผด็จการให้หมดไป บุรพาเล็กล้นงามทีมข่าว DNN รายงาน